นมน้ำเหลืองผง AL3 มีปัจจัยสำคัญต่อการเจริญเติบโต นั่นคือ Insulin-like Growth Factor 1 หรือ IGF-1 ซึ่งเป็นฮอร์โมนที่มีบทบาทสำคัญในการเจริญเติบโต และการพัฒนาการของเซลล์ มีหน้าที่หลักคือ ส่งเสริมการเจริญเติบโตของเซลล์ การสร้างเซลล์ใหม่ และการซ่อมแซมในเนื้อเยื่อต่างๆ ที่เสียหายทั่วร่างกาย นมน้ำเหลืองผง AL3 แค่วันละแก้วเล็กๆ จะช่วยให้ท่านดูแลสุขภาพได้ดีขึ้น ของดีควรต้องมีให้ลอง ขนาดทดลองใช้ 300 บาท มีเก็บเงินปลายทาง นมน้ำเหลืองผง AL3 ผลิตภัณฑ์จากประเทศนิวซีแลนด์ มีจำหน่ายที่ร้านภูมิดีมีสุขอุบล เลขที่ 51 หมู่ที่ 8 ตำบลเมืองศรีไค อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี โทร 084 125 0585 อายุมาก คุณก็ทานนมแรกของแม่ได้ ไว้ใจใช้ผลิตภัณฑ์นมน้ำเหลืองผง AL3 เพื่อดูแลสุขภาพของคุณในทุกๆวัน